คณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาติดตามการบังคับใช้กฎหมาย และมาตรการเกี่ยวกับการพิทักษ์สถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภา จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการเรื่อง ความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ ในฐานะสถาบันประมุขของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของไทย เมื่อวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องประชุม สองแปดศูนย์หนึ่ง ชั้น ยี่สิบแปด อาคารสุขประพฤติ พลเอกเริกฤทธิ์เวสสวรรณ ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาติดตามการบังคับใช้กฎหมาย และมาตรการเกี่ยวกับการพิทักษ์สถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภา กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ และความสำคัญของการจัดสัมมนาในครั้งนี้ และต่อมานายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง กล่าวเปิดการสัมมนา จากนั้นได้มีการอภิปรายในเรื่อง สถาบันพระมหากษัตริย์ ในฐานะสถาบันประมุขของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ได้แก่ รองศาสตราจารย์ดรเสรีวงษ์มณฑา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกิติศักดิ์ปกติ และดรปิติศรีแสงนาม ดำเนินรายการโดยนายอนุศักดิ์คงมาลัย ด้านรองศาสตราจารย์ดรเสรีวงษ์มณฑา นักวิชาการด้านสื่อสารมวลชน กล่าวถึงบทบาทของสื่อมวลชน ในการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ว่าจะต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ และมีการนำเสนอเนื้อหาที่มีความถูกต้องและเหมาะสม และที่สำคัญควรนำเสนอประเด็นที่มีผลต่อสังคมในแง่มุมต่างๆ ไม่ใช่เพียงแค่นำเสนอเพื่อที่จะรายงานสถานการณ์ทั่วไปที่เกิดขึ้นเท่านั้น ในส่วนผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกิติศักดิ์ปกติ อาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กล่าวว่า พระมหากษัตริย์กับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้น อาจกล่าวได้ว่าเป็นการปกครองที่พระมหากษัตริย์ทรงใช้พระราชอำนาจผ่านผู้แทนของประชาชน หรือระบบรัฐสภา ซึ่งพระมหากษัตริย์กับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เป็นข้อตกลงของรูปแบบการปกครองประเทศ มาตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงการปกครอง สมัยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึงปัจจุบัน อันเป็นระบอบการปกครองที่สะท้อนให้เห็นว่า ประชาชนส่วนใหญ่มีความเชื่อและศรัทธาในสถาบันกษัตริย์อย่างแน่นแฟ้น ตราบใดที่พระมหากษัตริย์ยังทรงดำรงตนอยู่ในทศพิธราชธรรม และในส่วนของดรปิติศรีแสงนาม อาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้กล่าวถึงความสำคัญของพระมหากษัตริย์กับประเทศในภูมิภาคอาเซียน ภายหลังการอภิปราย มีการแบ่งกลุ่มผู้เข้าร่วมการสัมมนา เพื่ออภิปรายและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น สำหรับผลการสัมมนาในครั้งนี้ จะมีการนำไปเผยแพร่ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการพิทักษ์สถาบันพระมหากษัตริย์ ในฐานะสถาบันประมุขของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของไทย ตลอดจนเพื่อการปกป้องและพิทักษ์สถาบันพระมหากษัตริย์
บันพระมหากษัตริย์นะครับ ก็ตามที่พวกเราทราบกันอยู่แล้วว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย เป็นสถาบันที่ มีเป็นทางด้านความมั่นคงของประเทศนะครับ แล้วก็เป็นที่รู้จัก ทราบกันมาว่าในประวัติศาสตร์ของเราเนี่ย ทางพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์เนี่ยได้มีคุณาปกรณ์ได้กับให้กับประเทศชาติเป็นอย่างยิ่งนะครับตั้งแต่ตั้งแต่สมัยสุโขทัยมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็เราทราบดีว่าพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์เนี่ยได้ทรงเสียสละทุกๆอย่างเพื่อทำงานให้กับประเทศชาติ แล้วก็ทำให้เราสามารถดำรงคงอยู่แล้วก็อยู่สืบทอดกันมาได้จนถึงทุกวันนี้มีการสัมมนาเพื่อที่จะศึกษาในเรื่องของเอ่อ สิ่งที่เราจะต้องดูว่ากฎหมายตรงไหนบ้างที่ควรจะเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมที่จะต้องมีการแก้ไขปรับปรุงใหม่เพื่อที่จะถ้า ให้สามารถ พิทักษ์สถาบันตรงนี้ได้นะครับหรือว่าในส่วนที่ได้มีการ ละเลยหรือละลาบละล้วงลงไปรู้สึกก็ควรจะต้องมีการ ตักเตือนว่ากล่าวให้ยุติแล้วก็ทุกอย่างนี่ก็ควรจะต้องอยู่ในลักษณะของการที่ จะต้อง เข้าใจกันว่าจะต้องส่งเสริมในสถาบันที่เป็นเสมือนกับ ศูนย์รวมใจของประเทศเพราะฉะนั้นถ้าถ้าสถาบันตรงนี้เนี่ยไม่ได้รับความเข้าใจอย่างถูกต้องแล้วเนี่ยก็จะกระทบกระเทือนทางด้านความมั่นคงของประเทศชาติไปด้วยนะครับอยากจะให้ ทอดทอดสืบทอดไปจนถึง เยาวชนหรือว่าลูกหลานของเราที่ได้เข้าใจในเรื่องนี้ให้มากขึ้นนะครับแล้วก็จะได้ให้เกิดความมั่นคงกับประเทศชาติได้ ความเข้มข้นของกฎหมายตอนนี้จริงๆเนี่ยก็มีมากพอสมควรอยู่แล้วเพียงแต่ว่าการเจ้าหน้าที่ที่จะต้องควบคุมดูแลอาจจะละเลยหรือหย่อนยานไปนะครับก็คงจะต้องเป็นเรื่องที่เราต้องพูดคุยกันเพื่อกระชับเรื่องการปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยให้ให้ให้มันเป็นให้มีความศักดิ์สิทธิ์พอที่จะ ไม่ให้ใครมาเกิดทำการละลาบละล้วงต่อต่อสถาบันมหากษัตริย์ตรงนี้ได้ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ต้องเป็นการส่งเสริมที่จะให้ทุกคนเนี่ยเขาได้เข้าใจด้วยนะครับพอเกิดความเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยก็ การที่จะกล่าวหาหรือว่า หมิ่นประมาทอะไรต่อทางสถาบันเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับคิดว่าคงจะเป็นเรื่องที่เรา น่าจะทำในการสัมมนาคราวนี้แล้วน่าจะได้ผลดีขึ้นนะครับก็เลยคิดว่า เราได้วิทยากรทั้งสามท่านมาช่วยในเรื่องของการชี้แจงบรรยายแล้วก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนว่า มหากษัตริย์สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นมีความสำคัญต่อประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง ถ้าเราขาดซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วเนี่ยเรานึกไม่ออกเหมือนกันประเทศชาติเราจะอยู่ยังไงนะครับอาจจะต้องกระจัดกระจายกันไปหรือว่าแล้วแต่ว่าใครจะคิดจะทำอะไรก็ทำได้ตามใจ สู้ให้อยู่กันอย่างมีศูนย์รวมดวงใจของประเทศชาติอย่างนี้ดีกว่านะครับ การสัมมนาครั้งนี้ก็จะได้มีการแพร่หลายออกไปนะครับทั้งซึ่งจะเป็นเอกสารติดตามไปด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนที่ทางสื่อมวลชนทั้งหลายจะช่วย แพร่ขยายตรงนี้ออกไป ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับสังคมไทยนะครับ คิดว่าคงจะได้ประโยชน์มากครับ
ครับก็งานวันสัมมนาวันนี้นะครับก็ทำให้เราได้เห็นกลุ่มคน หลายๆสาขานะครับไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของสวรวมถึง คนที่ไม่ได้ทำงานการเมืองอย่างผมในฐานะศิลปินนักแสดงนะครับก็เป็นการ brainstorm ในเรื่องของมุมมองนะครับว่าประชาธิปไตยที่มีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ย แตกต่างยังไงกับระบอบอื่นๆนะครับข้อดีข้อเสีย จุดเด่นนะครับแล้วก็ทำไมเราถึงยังต้องรักษาไว้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นพอวันนี้เราได้มาสัมมนาเนี่ยเราเห็นมุมมองอีกหลายมุมมองที่ผมเองก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะ ความสำคัญที่แท้จริงคืออะไร ประชาธิปไตยของเรา มีข้อเด่นยังไงนะครับ องค์พระมหากษัตริย์ ทำอะไรให้กับประชาชนคนไทยไว้เยอะมากทั้งที่ผมเองก็เป็นคนที่พยายามติดตามเรื่องของโครงการหลวงอยู่แล้วแต่ยังมีอีกหลาย จุดเล็กๆที่เราไม่ทราบเลยเหมือนกันวันนี้เราได้ทราบข้อมูลเพิ่มเติมรวมถึงในเชิงของกฎหมายด้วยก็เป็นการสัมมนาที่ทำให้เราสามารถที่จะไปบอกต่อนะครับในสิ่งที่เราไม่รู้ หรือแม้กระทั่งในทางกลับกันวันนี้เรามีคำถามอะไรเดี๋ยวสัมมนาเสร็จผมก็อยากจะถามนะครับถาม ครูอาจารย์ที่นี่ว่าเอ๊ะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เพราะอะไรอะไรยังไงนี่ก็เป็นการเปิดเปิดโอกาสให้คนที่ อยากจะรับรู้ข้อมูลข่าวสารมากขึ้นแล้วก็ มีการตั้งคำถามอะไรก็สามารถจะถามผู้รู้ได้ในวันนี้ครับ